มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มดดำตอบกลับแล้วหลังโดนปารีณาทวงบุญคุณ จากกรณีที่นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐได้ไลฟ์ผ่านทาง Facebook ปารีณาไกรคุปต์นะคะ โดยตอนหนึ่งระบุว่า อยากพูดถึงดาราที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะในเรื่องของสาธารณสุข คนแรกที่อยากจะฝากถึงคือสุดที่รัก มดดำคชาภาที่อ่านข่าวของตน ตั้งคำถามถึงดาราเรื่องของการจัดปาร์ตี้ ซึ่งตนเองไม่ได้พูดชื่อเลยว่าหมายถึงใคร แต่จะบอกเลยก็ได้ว่าหมายถึงใคร หมายถึงน้ำหวานเดอะเฟสที่ไปปาร์ตี้ รวมถึงดาราที่ไม่กักตัวหมายถึงแต้วณฐพรที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง แล้วไม่กักตัวออกไปซื้อกาแฟ ตอนนั้นไม่ได้พูดชื่อมดดำออกมา มดดำเองพูดเหมือนร้อนตัว แล้วบอกว่าเขาเองไม่ได้จัดปาร์ตี้ทั้งที่ไม่ได้พูดชื่อเขาเลย แต่มดดำกลับมาร้อนตัว อยากจะบอกว่าอย่าลืมนะว่าตนเองเป็นคนที่ทำให้เขาแจ้งเกิด ขอให้รู้ตัวไว้ด้วย ไม่ได้โม้ อยากฝากดาราทุกคนว่าการติดเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มดารานั้น มีไทม์ไลน์ที่ปิดบังบ้าง ไม่ปิดบังบ้าง แต่ต้องรู้อยู่แก่ใจว่า ติดมาจากที่ไหน ส่วนเรื่องที่ดาราออกมา call out นั้น ไม่ติดอะไร ใครอยากแสดงออกก็แสดงออกไปเลย แต่ว่าต้องรับผิดชอบในคำพูดของตัวเอง ถ้าไปเข้าข่ายหมิ่นประมาทหรือว่าดูถูกเจ้าพนักงาน แต่ยอมรับว่านายสนธิยาสวัสดีทำไม่ถูกที่ไปห้ามเขา ล่าสุดพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาได้ออกมาตอบกลับเอ๋ปารีณานะคะ ผ่านทาง IG Story แบบรัวๆว่า ขอบพระคุณนะคะที่ทำให้มดดำแจ้งเกิด มดดำไม่ชอบจัดปาร์ตี้ค่ะ แก่แล้วค่ะ ต่อด้วยก็ยอมรับนะคะว่านางเป็นคนสร้างกระแสให้รายการมีคนดูเยอะขึ้นทำให้คนพูดถึงรายการเยอะขึ้น ไม่เคยลืมจ้ะขอบพระคุณนะคะคุณเอ๋เป็น FC คุณเอ๋นะคะ และขอขอบพระคุณคุณเอ๋ปารีณาอย่างมาก อย่างน้อยคุณเอ๋ก็ยังอยู่ข้างประชาชน ออกมาพูดว่าคนที่ให้สอบเรื่อง call out ของดารา คนที่แจ้งเขาทำไม่ถูกต้อง แอบชื่นชมแล้วก็ชื่นใจเอ๋อีกอย่าง แต่ปรากฏการณ์ 400,000 คนดูไลฟ์สดนั้น หลังจากวันนั้นไม่มีใครทำได้อีกเลย ขอบคุณนะคะที่สร้างให้มดดำแล้วก็รายการแฉมีวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ